พี่บอกกันแล้วใช่ไหมว่าแกส่งการบ้าน ดูสิแทนที่ฉันจะได้ไปเที่ยวก็ต้องมาเป็นเพื่อนแกเนี่ย
พี่จะบ่นอะไรกันเนี่ยพี่รู้ไหมถ้าไม่ส่งวิชาเนี่ยตามกำหนดอะติดศูนย์เลยนะพี่
เรารีบไปส่งงานกันเถอะ ว่าแต่เราจะเข้ากันยังไงล่ะ
ผมจำได้พี่ส่วนมากอะประตูด้านข้างมันล็อกไม่ได้เรารีบไปดูกันเถอะ
ไป เฮ้ยพี่มันไม่ได้ลงจริงด้วย
โอ๊ยรีบๆเข้าไปเถอะร้องไปแล้วน่ะ
พี่เคยได้ยินเรื่องเล่าของอาคารนี้ไหม ว่าเคยมี
เอาไปสิ
เฮ้ยมันล็อกอะพี่
แล้วเราจะออกไปยังไงดีเนี่ย
ผมจำได้พี่ ผมเคยเห็นครูเขาเก็บกุญแจสำรองไว้ในห้องครูชั้นสามอ่ะพี่
แกก็ขึ้นไปเอาสิ
อ้าวพี่ก็ขึ้นไปเอาเองสิผมกลัว
แกก็ขี้ขลาดแบบนี้นั่นแหละ
เอาเองอ่ะ
แกก็แหละเลิกทะเลาะกันได้แล้ว เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาเอง ห้องพักครูชั้นสามใช่ไหม
แต่ประกันไมโครอินชัวรันส์ที่แม่ทำให้หนูไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้ว เขาส่งข้อมูลมา หนูลองอ่านดูนะ
ไมโครอินชัวรันส์ประกันภัยอุบัติเหตุที่คุ้มค่าที่สุด ส่งเบี้ยประกันเพียง ปีละ สองร้อย บาท คุ้มครองผู้เสียชีวิต หรือทุพพลภาพจากอุบัติเหตุ สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี สามารถทำได้เลย กรมธรรม์จะอนุมัติเงินคุ้มครอง เมื่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังวันสมัคร